เอ๊ะเห็นหลวงปู่ทิมอยู่อันหนึ่งเนี่ย
ไม่แท้เฮีย
องค์ใหญ่ๆนะ
ไม่ ไหน อันไหน นี่เหรอ
อันองค์เหรียญกลมใหญ่
นี่ไง นี่ไงปู่ทิม
กลมใหญ่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ปู่โต๊ะไม่แท้
อ๋อ
บาทน้ำมนต์ปู่โต๊ะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ปู่ทิมอันนี้ปู่โต๊ะ
อ๋อบาทน้ำมนต์ มันไม่มีนี่แต่ว่ามีปู่ทิมอยู่ผมมีอยู่แต่ว่า
อืม อันนี้เป็นปู่โต๊ะส่วนอันนี้เป็นปู่ทิมแต่ไม่แท้
อืม นี่หลวงพ่อคูณทั้งหมด มีโค้ดมีอะไรหมดเลย
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ได้แน่นอนครับอ่า
อ๋อ
ไม่ได้แน่นอนพวกนี้ถ้ามันแท้มันจะใหญ่กว่านี้เยอะอ่ะ
เหรอ
ใหญ่เป็นแบบมันจะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์ใหญ่ๆเลย
อ๋อเขาเรียกเหรียญบาทน้ำมนต์นะ
ใช่ครับอ่าครับอันนี้ไม่แท้ อันนี้ไม่ได้ หนึ่งสองสามองค์เนี่ยคือร้อยร้อยปีแต่ไม่แท้เลย
อ๋อ หลังยันแดงใช่ไหม
อ่าพิมพ์นี้ต้องเป็นหลังยันน้ำเงินครับ
ต้องหลังยันยันน้ำเงิน
ใช่แต่ถ้าเป็นพิมพ์นี้ต้องเป็นหลังยันแดงครับ
อืม
มันจะสลับยันกัน
นี่ที่ผมบอกว่าเนี่ย
ครับ
อันเนี้ย เอ่อหลวงพ่อเกษม
พระพาอาพวกนี้ไม่พวกนี้ได้ไม่แพงครับสวยๆขายอยู่พันกว่าบาท
เหรอ
ไม่แพงครับวัดพระพาไงอ่ะ
ความนิยมความชอบก็จะเป็นเป็นเวลาของ แต่ละรอบไป
ใช่ครับ
แต่ละอะไรแต่ละ
แล้วแต่ยุคกัน
วง ยุค
ว่าตอนนั้นน่ะเล่น
หรืออะไรกระแสใน ก็จะไป แต่แต่ภาพที่ที่มีอยู่อ่ะก็หมายถึงว่าต้องรอเวลาเหมือน มีคนเล่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่มีอยู่
บางเกจิเมื่อก่อนไม่เล่นกันตอนนี้กลับมาเล่นก็มีเยอะครับ บางเกจิเคยเล่นกันอยู่แล้วอยู่ๆไม่เล่นก็เยอะครับ
หายต่อมไปเลย
ใช่ครับเยอะครับ
ก็คือทิ้งไม่ได้ก็คือต้องสะสมไว้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะได้เข้าใจ
ยี่ห้านั้น
อืม
ต่อไปต้อง
ว่าอาเอาทีเด็ดไปซุกไว้ไหนเนี่ย
อืม
ทีเด็ดอาไปซุกไว้ไหน
อืม
ยัง
อืม
ยังไม่เจอค่อยๆดู
อืม
โอเค
ครับ
ค่ะเฮงๆนะ
ไม่ต้องนับ
ได้หน่อย
คะ
ไม่ต้องนับ
เฮงๆค่ะโชคดีค่ะมีอะไรก็คุณอั๋นก็โทรหาได้ค่ะอยาก
ขอบคุณครับ ได้ครับเล็งไว้หมดแล้วผมจำภาพคุณอาได้
ค่ะใช่ memory ไว้หมด
memory ไว้หมดแล้วในหัวสมอง